เรามาด้วยกันจะไปไหนก็ไปด้วยกัน
Wake up สุดขีด เพราะการตื่นคือเป้าหมายของทุกชีวิตอาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุข ซุปเปอร์จูเนอร์ผู้ค้นพบวิธีการทางจิตยุคใหม่ บทที่สามโลกนี้คืออะไร ผมอาศัยอยู่บ้านบ้านเล็กในป่าใหญ่ที่แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติและเต็มไปด้วยความเงียบสงบซึ่งเป็นที่เป็นประสบการณ์ที่ทำให้รู้สึกกับชีวิตของเราได้อย่างชัดเจนและลึกซึ้งต้องมีสติอยู่กับลมหายใจ มีความรู้สึกกับการผ่อนพักตระหนักรู้ความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติ ความรู้สึกที่เราได้สัมผัสกับหัวใจของเราสัมผัสกับการสั่นสะเทือนของจักรวาลภายในผ่านคลื่นความถี่ผ่านความรู้สึกของชีวิตที่กำลังเชื่อมต่อกับกระแสจิตของเราในขณะนี้เป็นพลังงานที่เรารู้สึกกับจิตวิญญาณของเราเป็นพลังงานที่เรากำลังเข้าถึงภายในของเราซึ่งเป็นการส่งความถี่ผ่านการเปิด สวิตช์ของ ดี เอ็น เอ ผ่านความรู้สึกของชีวิตที่เรากำลังสัมผัสกับพลังงานมากมายที่มันเกิดขึ้นกับเราทุกลมหายใจฮะพลังงานเรานี้พลังงานเหล่านี้มันกำลังซึมซับ กำลังเชื่อมต่อ กระแสจิตของเราอย่างลึกซึ้งและมีชีวิตชีวาด้วยรอยยิ้มด้วยความรู้สึกสงบสุขทั้งหมดนี้คือกระบวนการของการวาร์ปโค้ชในโลกใหม่ ที่เราเรียกว่าการเจริญสติ การฝึกจิตด้วยการเปิดสวิตช์จิตใต้สำนึกจะทำให้เรารู้สึกถึงความร่าเริงความสุข ความความมีชีวิตชีวารู้สึกถึงเป้าหมายและความปรารถนาที่เต็มไปด้วยสติปัญญาอันแรงกล้าที่รู้สึกกับชีวิตของเราอย่างแท้จริงจะทำให้เราเกิดการสั่นสะเทือนอานุภาพพระเจ้าในตัวเราทำให้เรารู้สึกกับชีวิตของเราอย่างเรียบง่ายสบายๆสั่นสะเทือนผ่านจิตสำนึก และสั่นสะเทือนความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความอิ่มเอมเพียงมีสติอยู่กับลมหายใจเราก็จะรู้สึกว่าโลกนี้คืออะไรโลกนี้คืออะไรถ้ามองไปจากความจริงที่เรารู้สึกโลกนี้ก็ประกอบไปด้วยทุกสรรพสิ่งมีต้นไม้ป่าภูเขาหรือถ้ำเล็กๆซึ่งอยู่ด้านหน้าของบ้านผมของผมบ้านเล็กๆกลางป่าใหญ่แห่งนี้มีถ้ำเล็กๆซุกซ่อนตัวอยู่อย่างเร้นลับภายในบริเวณบ้าน และขณะเดียวกันก็ผมก็ได้รู้สึกถึงความใฝ่ฝันที่ไม่มีวันหมดอายุเป็นความใฝ่ฝันที่ผมรู้สึกว่า ผมเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งไม่แบ่งแยกไม่แตกต่างไม่ต่อต้านไม่วู่วามหรือไม่ร้อนรนแต่มันเป็นความรู้สึกสงบที่จะใช้ชีวิตช่วงช่วงเวลาของชีวิตในการตระหนักรู้ กับตัวเองอย่างแท้จริง ผ่านคลื่นความถี่ผ่านการสั่นสะเทือนของสนามพลังงานจักรวาลที่กำลังสั่นสะเทือนอานุภาพของเราอย่างลึกซึ้งในขณะนี้เป็นความรู้สึกที่ทรงพลังเป็นความรู้สึกว่าโลกใบนี้ไม่ได้มีแค่สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าตัวเราเท่านั้น แต่มีสรรพสิ่งที่รวมกันไม่ว่าจะเป็นแสงแดดที่สาดส่องในยามรุ่งอรุณ สายลมที่พัดผ่านหรือแม้แต่เสียงแมลงเสียงนกธรรมชาติเราซึมซับกับชีวิตอยู่หรือแม้กระทั่งความโกลาหลความชุลมุนของโลกที่ ที่เมืองหรือเมืองที่เต็มไปด้วยความจอแจแออัดทุกสิ่งทุกอย่างคือชีวิตที่พวกเราจะต้องเรียนรู้ คือชีวิตที่เราจะต้องกลับมาตระหนักรู้กลับมาพิจารณาความจริงของตัวเองความจริงที่เราไม่ติดยึดอยู่กับการมองโลกจากสิ่งที่เราเชื่อจากสิ่งที่เราคิด ว่าเราเข้าใจ จะลืมไปว่าความจริงอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราเชื่อก็ได้นะนั่นเป็นเพียงแค่สิ่งที่เราคิดแล้วก็เชื่อโลกในความเป็นจริงอาจจะหมายถึงความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความหมายแล้วอาจจะมองข้ามความหมายและอาจจะลืมเลือนไปว่าความจริงที่เป็นเช่นนั้นเป็นความจริงที่เราอาจจะต้องเรียนรู้ว่า เราไม่ได้มีแค่สังคมเรายังมีสังคมแมลงไม่ได้มีแค่สังคมมนุษย์อย่างเดียวนะเรายังมีสังคมแมลงสังคมมีสิ่งมีชีวิตทั้งมวลหรือแม้แต่เราก็ยังมีอีกหลากหลายที่ไม่ใช่แค่ชีวิตของเราเพียงคนเดียวยังมีชีวิตของผู้คนมากมายที่กระจัดกระจายอีกกว่า แปดพัน ล้านคนทั่วโลกรวมทั้งชีวิตของเราที่อยู่ในประเทศนี้ซึ่งก็เป็นประเทศที่ผู้คนส่วนใหญ่กำลังเรียนรู้ความเจริญรุ่งเรืองของสติปัญญาและวิวัฒนาการของ ประชาธิปไตยซึ่งเรามีความปรารถนาและความหวังกันที่จะก้าวข้ามความขัดแย้งได้ใช้ชีวิตอย่างอิ่มเต็มเบิกบานสงบสุขด้วยความรักและความเมตตา ผมสื่อสารกับตัวเองทุกวันเหมือนกับวันนี้ก็ได้สื่อสารกับพวกเรามันก็คือการสื่อสารกับตัวเองด้วยเช่นกันในการสื่อสารผ่านความรู้สึกของการมีชีวิตผ่านการผ่านด้วยการสื่อสารผ่านกระบวนการของการตระหนักรู้ในความเป็นมนุษย์ซึ่งเต็มไปด้วยความคิดมากมายเกิดดับตลอดเวลาเกิดขึ้นในทุกวันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนการมีสติอยู่กับลมหายใจซึ่งพวกเรา ก็จะรู้สึกกับชีวิตตลอดเวลาทุกครั้งที่เรารู้สึกความสงบทุกครั้งที่เราสัมผัสกับหัวใจของเราทุกครั้งที่เรารู้สึกกับชีวิตของเราอย่างแท้จริงเราจะรู้สึกถึงความจริง บางอย่างที่ถูกค้นพบจากการเปิดเผยจากการซีโรราบจากการยอมรับเหตุผลและจากการที่มีสติมากขึ้นเราไม่เหมือนเดิมเราไม่มีใช่คนของวันวัน เราไม่ได้เป็นคนของอนาคตแต่เราเป็นคนของปัจจุบันขณะที่อยู่ในลมหายใจนี้ ชีวิตมีความหมายก็ต่อเมื่อเรารู้ว่า รู้คุณค่าของมัน